ไหนของผมอันไหน
ช่วยกันให้
มาคันนี้ ตรวจฉี่ครับ ช่องสามหมอครับ ช่องสามหมอตรวจฉี่ เดี๋ยวเยี่ยวแป๊บนึง เยี่ยวมาเมื่อกี้เนี่ย โอ้ อีกหน่อย เดี๋ยวไม่ต้องจอดเยี่ยวที่ปั๊มแล้วเนี่ย เดี๋ยวก่อนนะครับ เยี่ยวแป๊บ เยี่ยวไม่ออก ด่านวังสามหมอครับ ขับรถมาดีๆ ก็ขอตรวจฉี่ตรวจเยี่ยวครับผม ขอตรวจฉี่ตรวจเยี่ยว ครับผม เดี๋ยวเธอ อ้าว อะไรครับ ดูถ่ายวิดีโอไว้หน่อยครับ อย่างนี้
อย่าเห็นหน้าผมนะ
ไม่เป็นไรครับ คุณทำหน้าที่อยู่ ถ้าใส่ชุดธรรมดาผมไม่ถ่ายคุณอยู่แล้วครับ
เอ้า มันก็เป็นสิทธิ์ของผมไหม
เอ้า มันคุณเป็นข้าราชการ
เป็นข้าราชการ
อ้าว คุณพูดไปเลย
มีสิทธิ์ของผมไหม
คุณพูดไปเลยครับ
มันจะมีสิทธิ์คุ้มครองอยู่นะครับ
เออ ไม่เป็นไร พูดไปเลยครับ
ถ่ายเอา ถ่ายอย่าเห็นหน้าผม ผมไม่ถ่ายได้
ไม่เป็นไรครับ คุณข้าราชการครับ
ข้าราชการได้
โอเค ไปไง
รอก่อนนะครับ
นะครับ
เชิญครับ
ได้นะครับ เดี๋ยวดูในเพจเกรียงไกรแล้วกัน